List by.
ดีเจอ้อมค่ะ playlist นะคะสำหรับใครที่ขอฟังธรรมดาแสนพิเศษอาจจัดไปไฟบอยค่ะ เขียนลงตรงหัวใจตัวเลือกตัวรอแล้วก็แพ้ใจนะคะ ก็ยินดีกับคุณผู้ฟังหลายๆคนที่แบบว่า แหมก็ ใช้คำน่าเอ็นดูอ่ะบอกว่าอะไรรู้ป่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พาไฟบอยกลับมาที่หนึ่งได้อีกครั้งหลังจากลงไปที่5แล้วภูมิใจมากๆเลยค่ะ ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องมานั่งทำอะไรแบบนี้ให้ศิลปินรักเขาค่ะ มันก็เป็นความที่แบบ นี่แหละวันหนึ่งบางคนอาจจะเคยไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีคนทำแบบนี้กับใครสักคนหนึ่งเราได้ยินเรื่องแบบนี้มานานแล้ว วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ไม่จำกัดเพศและวัยและอายุและช่วงเวลา บางครั้งมันก็มาตอนเราโตค่ะ บางครั้งมันก็มาตั้งแต่เราเด็ก บางครั้งมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แล้วก็แล้วแต่เลยจริงๆนะคะอ่ะ กดบัตรได้หรือเปล่า กดได้หรือยัง <laughs> กดได้หรือยังของพี่ๆเนี่ยนะคะ 5 โมงเย็นกับอีก 24 นาทีนะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับอ้อมกับข่าวที่ชวนสับสนหลายข่าวเหลือเกิน ถ้าคุณเข้าไปใน Twitter เรื่องเล่าเช้านี้ก็จะบอกถึงเรื่องกรณีถูกรีดเงิน 27,000 เนี่ย ว่ารองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ ใช้เวลาสอบปากคำนานกว่า 2 ชั่วโมง ก่อนจะเปิดเผยว่าเรียกสอบแล้วเนี่ยในห้องประชุม 5 นายจากทั้งหมด 14 เบื้องต้นปฏิเสธนะคะ พร้อมทั้งปฏิเสธเรื่องผู้หญิงที่เป็นคนจ่ายเงินให้กับตำรวจ ในขณะที่บางข่าวก็จะบอกว่ามีคำว่าทั้งนี้จากการสอบสวน ปากคำอย่างละเอียดของตำรวจแต่ละนายทำให้มีผู้ยอมรับสารภาพว่าในวันดังกล่าวมีการเรียกเก็บเงินจริง เอาจริงนะเนี่ย เอาว่าปัญหาอีกอันหนึ่งคือเรื่องของ trust issue ที่มีต่อองค์กรแล้ว ซึ่งอาศัยช่วงเวลาเนี้ยปรับความเข้าใจ แก้ไขกระบวนการการทำงานนะว่ามันก็ดีอันหนึ่งกับกระบวนการให้ข่าวอะค่ะ คือการส่งข่าวไปเช้าแบบหนึ่งกลางวันแบบหนึ่งให้เย็นแบบหนึ่งงงไปหมดประชาชนที่ตามกันจนปวดกล้ามเนื้อสมองกันไปหมดแล้วตามไม่ทันเลยทีเดียว เพราะว่าอะ อย่างคุณชูวิทย์ก็มาตั้งโต๊ะ แถลงขอโทษ นะสาวไต้หวันไป ก็รอติดตามผลกับคุณผู้ฟังเอาว่าหลายๆเรื่องพอเราติดตามผลนะสิ่งที่ตามมาคือบางทีผลไม่เป็นดั่งใจก็มีไม่ชอบใจด้วยนะ บางเรื่องเขาพูดความจริงแล้วนะ ถ้ามันไม่ใช่ทางที่เราต้องการเราจะรู้สึกไม่เชื่อแต่บางครั้งถ้าเขาพูดแล้วเรารู้ว่ามันจริงต่อให้เราไม่ชอบบางครั้งเราก็ต้องยอมเชื่อไม่งั้นมันก็ไม่จบนะแต่มันก็บอกไม่ได้แหละเอาถึงบอกไงไอ้ trust issue มันก็เป็นปัญหาไม่ต่างกับเรื่องของความรักนะคุณผู้ฟังหรือความเชื่อใจในบ้านเป็นปะล่ะ สมมุติคุณมีแฟน แฟนคุณเคยทำผิด แล้วเขาขอโทษเขาขอโอกาส ปรากฏว่าแทนที่เราจะให้โอกาสจริงแล้วก็จบแล้วก็ข้ามให้โอกาสไปก็พูดเรื่องเก่าไปให้โอกาสไปก็พูดเรื่องเก่าไปถามว่าอีคนรับโอกาสบางทีก็อาจจะเบื่อนะว่า ถ้าจะให้โอกาสแล้วก็พูดเรื่องเก่าขนาดเนี้ย เบื่อนะ กำลังทำตัวดีๆอยู่บางทีมันก็อยากเบี้ยวนะเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าคิดจะให้โอกาสบางทีก็ต้องอันนี้ถ้าพูดเรื่องของระหว่างชีวิตกันนะคะถ้าคิดจะให้โอกาสแล้วก็ต้องให้โอกาสอย่ามัวแต่ไป เหยียบซ้ำความผิดความผิดความผิดเขาไม่อย่างนั้นคนที่พยายามจะแก้ไขอยู่มันก็ท้อได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เรื่องของความรักส่วนอันนี้จะเป็นเรื่องของการออมเงินกับคุณผู้ฟังวันนี้ต้องยอมรับว่าอีฉันเนี่ยเข้าไปหาเลยว่าที่เคยส่ง พอยต์ไปชิงโชคทองได้หรือยังอ๋อไม่มีละชื่อเราไม่ติด1 ใน 100จบละอ่ะกลับไปออมเงินทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองไม่หวังโชคชะตาก็ได้แต่ถามว่ายังหวังอยู่ไหมเอาจริงๆนี่ยังหวังชัยชนะจากบอลโลกอยู่ว่าเราอาจจะเป็นคนโชคดีที่วันสองวันนี้เขาจะจับรางวัลและเจอชื่อเราระหว่างนี้คิดดีกว่าว่าถ้าเรารวยจากตรงนั้นเราจะเอาเงินไปออมตรงไหนดีนะนี่ค่ะคุณผู้ฟังธนาคารออมสินเขาก็เลยเปิดอันนี้ไว้ถ้าคุณไปรวยจากตรงไหนมาเอามาออมไปด้วยกันนะคะกับโปรโมชั่นฉลองรับปีใหม่ค่ะคุณผู้ฟังเลือกฝากได้ตามใจชอบคุณกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ9เดือน อัตราดอกเบี้ยสูง 0.90% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.05% ต่อปีหรือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ15เดือนอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันไดสูงสุด 4.99% ต่อปีเฉลี่ยร้อยละ 1.25% ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำ 1.47% ต่อปีย้ำนะคะว่า เวลาคุณฝากแล้วเนี่ยคุณได้ดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษีเริ่มต้นปีใหม่ด้วยกันนะคะไปกับการออมของเราในวันนี้นะคะฝากได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึง31มกราคมหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังและเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดค่ะ นะคะวันนี้เราก็เรียกได้ว่าหลายเรื่องนะคะที่คุณผู้ฟังสนใจเราก็อัปเดตกันไปนะคะหนึ่งในนั้นค่ะคุณผู้ฟังประเทศไทยนะคะติดเขาบอกว่าอันนี้เอามาจากไทย PBS เขาบอกว่าติดในหนึ่งในประเทศที่เป็นมิตรที่สุดจากนักท่องเที่ยวนะคะเขาบอกสำรวจทั่วโลกมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งประเทศที่เป็นมิตรที่สุดในเอเชีย ถามว่าประเทศที่เป็นมิตรที่สุดคือ เขาเลือกนิวซีแลนด์เป็นอันดับที่1อันดับ2เป็นสเปน อันดับ3เป็นอิตาลีนะ ถูกใจเราหรือเปล่าไม่รู้นะอันดับ4เป็นกรีซ อันดับ5เป็นแคนาดาอันดับ6เป็นเนเธอร์แลนด์7เป็นออสเตรเลีย8นอร์เวย์9ฟินแลนด์10ไอร์แลนด์นะคะ15เป็นไทย แล้วเป็นมิตรไหมคุณผู้ฟังว่า
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม และสวัสดีปีใหม่ เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ BBLAM
เดี๋ยวนี้พอได้ยินคำว่าคานิว่าแล้วรู้สึกอยากกินอาหารแมว ทำไมอ้อมหิวเริ่มบานปลายขนาดนี้ได้ยินคำว่าคานิว่าแล้วอยากกินอาหารแมวสักตั้งอย่าลืมนะคะพุธนี้กับคุณผู้ฟังอย่าลืมเจอกันกับเผือกหอมและก็เติ้ล 3 ทุ่มเราเจอกันตรงนี้นะคะถ้าคุณมีเรื่องอะไรสำหรับชาวพุทธเลียน02 66อะไรนะ665 8373ทำไมอยู่หัวสมองก็ลืมเบอร์ไปอ่ะเพราะมัวแต่อยากกินอาหารแมวเนี่ยเองคุณผู้ฟังอย่าลืมโทรมานะคะ2 ชั่วโมงเต็มๆเราจะอยู่ด้วยกันทุกช่องทางกับ3 DJ กับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มสวัสดีปีใหม่เตรียมทะยานกับโอกาสที่จะมากับ BBLAN ค่ะ